ครับเจ้การครับ เป็นจังไดอยู่ทางไก่ทางพุ่นหนาวบ่น้อ
มันกำลังสิเย็นจ้ะ
อ๋อกำลังสิเย็น เป็นจังไดกัน
พอซ้ำไหนซ้ำหนึ่งนี่แหละ
เป็นจังไดการงานทางพุ่น
โอ้ยยามมาเช้าตื่นขึ้นก็ไปตัดอ้อย
บ่โอ้เป็นคนตัดอ้อยบ่
<laughs> บ่ได้เป็นคนตัดอ้อยได้ให้หนูห้องตัดหนูก็ ย่างเตะฝุ่นอยู่นั่นล่ะ
<laughs> เอา ว่ามันว่ามันไปตัดอ้อยทวนทวน <laughs> ซื้อเลขบ่ถือบ่ไปตัดอ้อย <laughs> พี่น้องเพิ่นคิดฮอดแฮงแฮงดิเจ้ พองผู้โทรมาพองผู้คอมเมนต์มาว่าไปถามข่าวเพิ่นแหน่เจ้การคิดฮอดเพิ่นว่าซั่น
โอ้ย
แต่ว่าลุงลุงก็บอกอยู่ว่าเพิ่นไปทำงานต่างจังหวัดเด้อเพิ่นอาจสิบ่ค่อยสะดวก ก็ สิตามให้อยู่สิถามให้อยู่สิคุย ทางโทรศัพท์เอา ก็บอกพี่น้องเพิ่นว่าจั่งซั่นแหม
จ้ะ
อืม เป็นไหนถึงเลขบ่งวดมึงหันน่ะ
อุ้ยหัวลงหันนี่ บ่ถือกสุย
สวย
หนูฝันน่ะนั่นอยู่แต่ว่าหนูจับใส่บ่ถือหนูไปซื้อเก้าสาม
เอาฝันมาจังไหนคือไปซื้อเก้าสาม
หนูฝันว่าผู้เฒ่าเพิ่นมาถามหนูเพิ่นว่าพากันมานำกันเจ้าคนหนูผันนอนหลับอยู่หนูก็เป็นบ้าเว้าเด้หนูก็เลยว่าสามคนหนูเว้าออกมานั่น
อืม
หนูก็เลยว่าผู้เฒ่าน่ะเป็นเก้า หนูก็เลยไปซื้อแต่เก้าสามสามเก้า
อืม
หนูก็บ่ปีนหัวมันกลับ
อืม อืมบ่บ่บ่หมุนหัวกลับติ เลยเลยบ่โชคดีบ่งวดมึงหัน
จ้าแล้วบัดทีนี้หนูก็ลืมพร้อมหนูฝันเกี่ยวรถหนูมันไปออกป้ายแดงแหมสามตัวพุ่นเนี่ยนะ
โอ้มันมันมัน
หนูก็มาซื้อป้ายขาวนี่
อืมโอ้ป้ายแดงป้ายแดงมันอหย่างก็ หนึ่งศูนย์หกแปดโอ้มันศูนย์หกแปดเนาะ
มันศูนย์หกแปดนี่แหละ จ้า
เนี่ยเห็นว่ามันออกน้ำก้น
หนูฝันเกี่ยวรถแต่ว่าหนูมาซื้อป้ายขาวมันไปออกป้ายแดง
โอ้เสียดายเนาะ
หนูนั่งเสียดายอยู่โอ้ยหนูว่าซื้อไปซื้อแต่ป้ายขาวป้ายแดงของบ่ซื้อมันไปออกป้ายแดงเนาะ
อืม โอ้จะแม่นจะแม่นจะแม่น จะแม่นจะแม่นได้โทรหากันแต่ตอนนั้น แต่ตอน เลขท่านได้ออกก็สิโชคดีดีเนาะ
จ้า
จะแม่นได้โทรหากันแต่ตอนท่านได้เลขท่านได้ออกสิ สิว่าซื้อป้ายแดงป้ายแดงตัวใดก็สิว่าศูนย์หกแปดก็เลยสิเข้า โอ้เสียดายเด้
มันออกสามตัวแล้ว
เสียดายเสียดาย
หนูผัดซื้อแต่ป้ายขาวหนูยังเสียดายเลย
จังซี่ล่ะ จังซี่ล่ะคำบ่ได้ติดต่อเนี่ย ฝันดีก็บ่โทรมาบอกพี่น้องเพิ่นดีเดี๋ยวนี้ เพิ่นละท้าถ่าอยู่
จักสิโทรไปบอกจังไดเนาะหนูก็ย้านบ่ถือกหนูก็เลยบ่กล้าบอกสู่ฟัง
โอ้ย มันบ่มีผู้ใดฮู้ว่าสิออกตัวใดบ่ออกตัวใดเนาะ คันฝันดีก็โทรมาบอกโลดแล้วเนาะ พี่น้องเพิ่นยังคิดฮอดอยู่ ลุงก็บ่กล้าโทรไปเด้ย่านยากเนี่ย มื้อนี้เขา
มันก็ยากจักหน่อยเพราะว่ามาเฮ็ดเวียกเนาะมันก็บ่คืออยู่เรือน
อืมก็แม่นอยู่ดอกว่า
อยู่เรือนก็บ่มีแนวเฮ็ด
อือฮึ แม่นอยู่ดอก เพราะว่า ไปจังซั่นเฮาก็ไป หาเงินหาทองเนาะ เฮ็ดเพื่อลูกน้องพร้อม ต้องพาลูกน้องขยัน งวดนี้เป็นตาโชคดีบ่น้อ
งวดนี้บ่ เป็นจั่งใดดอก เป็นอำลำอำลำอยู่หนูว่าคือจั่งมันสิถูกมันหั้งสุยแหมงวดว่าหั้นก็เป็นตาถูกตาถูก
<laughs> ระวังระวังเขาเจ้าใส่เสื้อให้แม่แง่สุยเด้อ
แต่ว่าคันหนูฝันหนูก็สิบอกคือเก่าล่ะหนูทันละฝันอยู่มันเริ่มสิฝันฝันฝันมามีแต่ผู้เฒ่าเห็นแต่ผู้เฒ่า
อืม เห็นแต่ผู้เฒ่าติ งวดงวดนี่บ่ ฝันตะโดดไปเนาะ
จ้าแม่นวังสองสามมื้อว่าหัน
ฝันเห็นแต่ผู้เฒ่าติ
จ้าฝันเห็นแต่ผู้เฒ่า
อืม ไม่บ่แม่นสิถืออยู่ว่ากันฝันเห็นผู้เฒ่า
จากหนูว่าคันแม่นอันแตะเก่าคันหนูฝันมันก็สิมีเลขมีเก้ามีหกไปจั่งซั้นน่ะในความคิดของหนู
อืมคันฝันเห็นผู้เฒ่ามันสิมีเก้ามีหกแม่นบ่
จ้า
อืม
เว้าเรียงตามถ้าหนูมักหนูสิมัก เจ็ดเก้า หกเก้าไปจั่งซั้น
อ๋อ เอาแต่กี้แต่กี้ไปทำงานอยู่หม่องนี้ไปอยู่บ้านพักหลังนี้แต่เก่าถือเลขดีอยู่บ่แม่นบ่
จ้าแม่นถูกดีถูกหลายพร้อมเด้แต่คันหนูมาปึ๊บเลขมันสิออกเจ็ดเก้าเลย
อืม กัน
คันหนูมาแม่นถ้า ปีใหม่แล้วจั่งซี้นะมันสิออกเจ็ดเก้านะมันสิออกทุกปี
อืม อืม มันสิออกเจ็ดเก้า
จ้าหนูก็ถือแต่เลขตัวนี้แหละเทื่อละห้าหกร้อย
อืมคำว่าสั้นมันก็สิได้ จับเบิ่งแล้วสองหางนี่หกเก้ากับเจ็ดเก้านี่
จ้าหนูว่าเลขมันสิมีเก้าน่ะ
อืม แต่เก่ามันเคยเป็นจังซั่นเนาะแม่นบ่
จ้า
อ๋อ ได้ยินแต่คนซาคนลือตะกี้ว่าโอ้ย ที่การเพิ่นถือเลขเพิ่นไปลงไปพาลูกน้องไปป้าอ้อยยามใดเพิ่นถือแตะเลขว่าซั่น สิเป็นน้ำภูมิตัวเนาะ งวดแรกๆแรกๆเลยที่ได้ตามกันบ่แม่นเจ็ดเก้านี่บ่เก้าเจ็ดนี่บ่
แม่นตอนหนูถือที่แรกก็เจ็ดเก้าเพราะว่าหม้องที่หนูอยู่นี่มันเป็นป่าที่ภาษาเก่าเด้
เอ้า <laughs> พี่หลอกสิบ่หลอกบ่
<laughs> เป็นป่าช้าเก่าแต่สมัยแต่กี้ของเขาเจ้า
อืม ที่แรกก็ว่าสิบ่รบกวนดอกบ่กล้ารบกวนนะย่านเพิ่นยากเข้าบ้านค่ำออกบ้านตะเดือกบ่พาลูกน้องไป ดูแลลูกน้องเมิดมือก็สิบ่ใครมีเวลามาคุยกันแหม ก็เบิ่งจะโทรไปมื้อนี้โทรไปบ่แม่นสองเทื่อแล้วบ่มื้อนี้นี่เทื่อที่สอง หาเที่ยได้ตัวดีมาฝากพี่น้องสนอกฝันว่าจังไดก็เอาฝันมาเว้าสู่เพิ่นฟังแหน่พ้องผู้โทรมาดิเดี๋ยวนี้
จ้า
อืมคัน
หนูฝันหนูก็บอกคือเก่าล่ะ
คันคันสิบ่โทรก็คือจังสิเป็นตัวข้าเจ้านี่แหมอยู่คลอคลออยู่ในใจเห็นบ่สวงจักเที่ยนะ
เขาเจ้าเคยซื้อน้ำนัวเขาเจ้าก็สิถามหาโน่นล่ะ
แม่นเขาเจ้าว่าได้ยินแต่เสียงก็เอาว่าซั่น <laughs> ยัง มันก็สิเฮ็ดจังไดแหล้วมันบ่เห็นหน้ากันบ่ได้นั่งต่อหน้ากันถามกัน เพิ่นก็เลยว่าได้ยินแต่เสียงก็เอาเพิ่นหาเทียมเพิ่นมีตัวมักว่าซั่นหาเทียมเพิ่นมีตัวมักหาเทียมเพิ่นฝันถามให้แหน่ขอร้องขอถามให้แหน่ว่าซั่นบางคนก็ได้โอ้ยเอาถามก็ถามสนอกก็ตั้งลำมาหลายมื้อเดี๋ยวนี้เนี่ย ตั้ง
นั่นล่ะคือจังหนูเว้าค่ะแม่ให้หนูซื้อหนูก็สิซื้อเจ็ดเก้าหกเก้านี่ล่ะ
เจ็ดเก้าหกเก้าเนาะเจ้เนาะ
จ้า
อืมพี่น้องได้ยินกับหูแล้วเด้อนะครับ เจ้การเพิ่นก็ว่ากันแม่นให้เพิ่นลงทุนเพิ่นก็สิ เจ็ดเก้าหกเก้านี่แหละเพิ่นว่า เพิ่นไปอยู่พุ่นหาเทียภูมิทั้งพุ่นเพิ่นให้เนาะพี่น้องเนาะ ไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อ อันตอนตอนตอนนี้เลิกงานแล้วแม่นบ่เจ๊
จ้าเลิกแล้วหนูเข้าแคมป์ตั้งแต่สี่โมงกว่าพุ่น
อ๋อ อืม แต่ว่าลุงก็คิดว่าจั่งซั่นล่ะว่าช่วงนี้ต้องต้องพอว่างน่ะแหม ก็เลยโทรยามนี้เบิ่ง คือสิล่ำซ้ำแล้วเนาะคือสิได้หลายแล้วเนาะเงินน่ะนะ
<laughs> อ้อยมันบ่หลายอ้อยมันงามอยู่แต่มันของบ่หลายปานใด
อืม ลูกน้องหลายอยู่บ่
ลูกน้องก็บ่หลายเด้ลุงแต่ว่าหั้นตัดอ้อยเก่ง
โอ
ได้มื้อละสิบกว่าไร่
้ โอ้
ตัดอ้อยสด
เจ้าของนั่งเถ่าเงินซื่อๆแม่นบ่
<laughs> เจ้าของไปรักษาเงินให้ลูกน้องเป็นผู้เฮ็ด
เอาก็จังซั่นน่ะเนาะก็จ้างเขาเจ้าอยู่ อืม ก็เป็นเจ้ไปใบลำอ้อยก็เล็บหักทอนแล้ว เขาเจ้าว่าโอ้ยเพิ่นคือนั้นได้กลับมาแท้นั้นมาขายก๋วยเตี๋ยวอยู่แค่ว่าซั่น อยากฟังเสียงอยากเห็นเพิ่นย้ำเลยก็ได้เห็นว่าซั่นอันพี่น้องเพิ่นนั่นโทรมาเนี่ย ก็เลยว่าโอ้ยเดี๋ยวให้สีบางๆให้หยังมันลงตู่ก่อนซั่นดอกจังค่อยสิโทรไปหาเพิ่นเพราะว่าเพิ่นก็หัวตะลงไปเพิ่นอาจสิเกี่ยวงานอยู่ซั่นดอก อ่าลุงว่า
หนูอันขึ้นมาเมื่อนั้นว่าแม่หาพี่ไอ้นั่นอยู่พี่หยังก็พี่ศิริรัตน์บ่ที่เพิ่นฝากมะขามหวานไปให้กิน
อ๋อโอ้
ไปเห็นกันว่ามันถือเลข
บ่
ดีใจว่าซั่น ไม่เห็นกันจักเทื่อเนาะ
<laughs> เออ
เพราะว่าทางผ่านหนูก็เลยแวะเล่นนำเพิ่น
โอ้ ก็ดีที่แหละสั้นแล้วมีพี่น้องอยู่ทั่วเนาะ ไปทางใดก็มีแต่พี่น้องมีแต่คนหูจัก หูจักกันทางเลขนี่แหละ
<laughs> ฮู้จักทางเลขเนี่ย
<laughs> คันบ่มีทางเลขเลยสิบ่ได้หูจักกัน เอากะจังไดกะเอาตัวเลขเนี่ยยืนยันว่าคันคันให้ลงทุนนี่สิมีเจ็ดเจ็ดเก้ากับหกเก้าบ่
จ้าแม่นเจ็ดเก้ากับหกเก้า
อืมเอาพี่น้องฟังไว้เด้อครับ เด้ออาเทียบพี่น้องคืนมักน้ำเพิ่นคันบ่มักกันแล้วไปเด้ออันนี้โทรถามข่าวเพิ่นโทรถามข่าวให้พี่น้องได้ฟังเสียงเพราะหาคิดถึงเด้อครับ เด้อแม่นบ่แม่นใช่บ่ใช่นั่นก็ อ่าเป็นเรื่องของดวงของวาสนาของเฮานะครับ กับตัวเลขที่เพิ่นว่าเพิ่นมัก อ่าเพิ่นฝันมาเห็นตาผู้เฒ่าดูๆซะว่าซั่นเพิ่นว่า เห็นผู้เฒ่าบ่อยอ่าเกือบทุกคืนว่าซั่นเพิ่นก็เลยว่าเลขสิมีเก้าเพิ่นก็เลยมักเจ็ดเก้ากับหกเก้านะครับ เพิ่นเพราะว่าเพิ่นเคยโชคดีกับตัวเลขนี้ตลอด เอาบัดที่นี่อันก็ขอบคุณหลายๆเด้อเจ้เด้อที่เอามาแบ่งปันอ่าความฝันนะ กับ